อันนี้นะครับจะไม่ให้ดู ระบบปากกาสามแปดนะครับว่าของผมระบบเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ ปากกา สามแปดนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูลูกเลื่อนนะครับ เป็นห้องนะครับห้องใครห้องมันนี่ลูกเลื่อนผม อย่างนี้เหลือเกินเอ่อบ่าสปริงตรงนี้นะ นี่ครับห้องห้องใครห้องมันนะครับ อันนี้ก็เหลือทำเกลียวนะครับ นี่ลำกล้องมันนะครับ ปากกาสามแปดนะ ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท สนใจติดต่อได้ครับผมยาวๆนะครับ หรือใครอยากได้เล็กๆสั้นๆก็จัดให้ได้นะครับ สั่งงานได้นะ สักครู่นะครับ อ่ะเราตอนเราประกอบนะครับ เราก็หย่อนลูกเลื่อนลงไปนะครับ หย่อนลูกเลื่อนลงไป อันนี้นะครับอย่างนี้ แล้วก็เอาน็อตที่ผมให้ไปเนี่ยใส่แต่ไม่ใช่น็อตตัวนี้แบบนี้นะ จะเป็นน็อตอีกแบบ หรือใครอยากได้แบบงานดีๆ ดึงง่ายๆผมก็จะกลึงน็อตให้ใส่ให้นะครับ มันจะไม่เป็นหัวน็อตนะครับจะเป็นไม่เป็นหัวน็อตไม่เป็นหัวหกเหลี่ยมนะ นี่ครับผมแล้วก็ใส่สปริงเนี่ยเข้าไป นะครับแล้วก็เอาจุกหลังขันเข้าไป แล้วเวลาดึงนะครับดึงง่ายๆครับผมลื่น สนใจสั่งงานได้นะ สปริงยังไม่ใช่สปริงอ่อนๆอย่างนี้นะครับจะสปริงแข็งหน่อยสปริงอันนี้ นี่เห็นไหมจะยาวยาวกว่า นะครับ เราใส่เดือยหลังไปคิดดูครับว่ามันจะแข็งแค่ไหนนะ อ่านี่ยังไม่ได้ใส่เดือยหลังฟังเสียงครับ ยังไม่ใส่เดือยหลังนะครับเนี่ย สั่งได้นะ คนจริงปืนแปลง ปืนปากกานะครับเริ่มต้นตั้งแต่ห้าร้อยบาท ขึ้นไปนะครับ ของผมเป็นงานสองท่อนทั้งหมดนะไม่ใช่งานท่อนเดียว ห้าร้อยบาทนี่ก็สองท่อนนะครับไม่ใช่งานท่อนเดียวนะ ห้าตัวละห้าตัวห้าร้อยจะเป็นงานแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาให้ดู นี่ครับ งานสองร้อยไองานห้าร้อยบาท ไม่มีลายนะครับจะเป็นแบบสองท่อนนะ แบบสองท่อน แต่ไม่มีลายนะผมไม่ขัดลาย นะครับ ราคาแค่นี้ครับผมห้าร้อยบาทเอาอะไรกับมันมาก นะครับเน้นใช้งานนะครับ ปืนราคาแค่นี้ เสียงก็นุ่มๆนะครับ โอเคครับผม